สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพาไปดู เด็กร้องเพลงแล้วก็กลองกันนะครับเก่าๆครับได้เลยครับ
ไป ฟักว่า เรียนทำไมคะ
เฮ้ยเร็วดิ music
เรียนลงไป
music
เฮ้ยต่อแป๊บนึง
ลองก้าวลองเดี๋ยวเอาใหม่
วิดีโอเหรอแล้วเอจะอัดวิดีโอมั่งเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
ลงทะเบียนเอาไว้เราไป ลงทะเบียนเอาไว้เอา
โอ้ยบ้องป้อมหน่อยดินนท์
เสียงกลองกว่าเสียงเพลง
โอ้ยบ้องป้อมหน่อยมึง
แล้วมัน
ตองเก้าเร็ว
เสียงกลองดังกว่าเสียงคนรักร้องเลย
อะไรนะตอนแรกอะไรนะ
ฉันกำลังเข้าสู่
เร็ว
ตา
ตองเก้า
กำลัง
เข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ
ลงทะเบียนเอา
เสียงกลองดังกว่าเสียงนักร้อง
ฉันจะสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้
ให้เอากลับไปแล้วไม่เก็บรักษา ไว้กับ ใจของ
มือกลองก็มั่วซั่วร้องไม่ มือกลองก็มั่วซั่วอยู่
ตองเก้าลงเลยแหละ
กองก็เต็มชุด
ตับ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ
ทะเบียนเอาไว้ลงไปทำไม ดีแล้วกว่า ลงทำไมทะเบียน
เดี๋ยวให้ฟัง เดี๋ยวถ้าน้องร้องเพลงเดี๋ยวพี่ให้ฟังเพลงกันน้ำสไตล์ เร็วเร็ว
เอาเข้าไปในทะเบียนเอาไว้ลงไปทำไม ที่รับฝาก เทียนทะเบียนทำไม ไม่เก็บ ต่อมาเก็บมันนี่เร็วเก็บตั้ง
เดี๋ยวเราร้องก่อนร้องก่อนเดี๋ยวช่วยเก็บ เอา
ลงกระปูเอาไว้ตรงเป่าเอา
นั่งลงไปกับพื้นเลยลูกกระโปรงลุกขึ้นเร็ว
ไป โตรับฝาก
โอ้โหเอา
ลุกขึ้นเลยลูกลุกขึ้นเร็วกระโปรงไม่ได้นะ
เนี่ยครับจบก่อน